สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านผมต้นเติมออโต้คาร์นะครับ
ค่ะ หนูแหม่มค่ะ
มากับน้องแหม่มอีกแล้วนะครับ วันนี้
ก็จะมาพูดตอบคำถามเกี่ยวกับ
อะไรเอ่ย
Q&A อะค่ะที่มี
ไม่ใช่อยากขายรถนั่นแหละแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้พี่ๆ7
อ๋อ
วันแล้วมั่ง 6-7 วันแล้วมั่งฝนตกทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยว ให้ตากล้องถ่ายฝนให้ดูไหม <laughs> นี่พี่ก็โทรมาถามนะเมื่อกี้ลูกค้าออกรถไปคันหนึ่งก็ถามว่าไม่ถ่ายเลยช่วงนี้พอดี เดี๋ยวเป็นคลิปพวกนี้ไปก่อนนะพี่ๆมีคนถามจริงๆ
ฝนตก
เดี๋ยวมาจากคอมเมนต์ใน YouTube อะไรเนี่ยครับมันก็อันไหนที่รู้ก็ตอบให้เลย
ค่ะ
นะครับมาทำเป็นคลิปตอบให้แล้วกันจะได้ชัดเจนแล้วก็ จะได้รู้ หลายๆท่านเลยนะครับไม่ต้องรู้เป็นพี่คนเดียวรู้หลายๆท่านที่ดูเลยนะครับเพราะว่าคำถามพวกนี้ก็มีประโยชน์อยู่นะครับ
ค่ะ
น้องแหม่มคำถามที่หนึ่งเริ่มเลย
โอเค เดี๋ยวเลือกคำถามที่มีคนถามเยอะที่สุดละกันนะคะ
มีถามคนเดียวนั่นแหละ
ก็อย่าตัดมุกกันดิ อย่าตัดบทดิ เดี๋ยวมันพูดต่อไม่ได้นะ ทำให้มันดูเยอะๆ โอ้ยดิ ช่องเราคนติดตามเยอะ คำถามแรกนะคะ 4ล้อเล็ก ทำไมไม่ต่อดัมครับ หรือว่าผิดกฎหมาย ผมไม่ทราบจริงๆครับ
สำหรับคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับ สี่ล้อเล็กทำไมไม่ต่อดัมไม่นิยมต่อดัมผมเข้าใจว่าประมาณนั้นนะไม่นิยมต่อดัมกันเพราะอะไรนะครับ แยกได้เป็นสองตอบได้สองแบบไม่ใช่สองแบบนะครับตอบเป็นย่อยสองอันแล้วกัน เอาอันหนึ่งก่อนนะครับหนึ่งทำไมไม่นิยมนะน้องแหม่ม
อือฮึค่ะ
ทำไมถึงไม่นิยมนะครับ ด้วยตามหลักของรถแล้วอะครับสี่ล้อมัน คือรถดัมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารถดัมเนี่ยหมายความว่าจะเป็นรถเอาไปดัมดิน
ค่ะ
เนาะเป็นส่วนใหญ่ดัมดินดัมอะไรพวกนี้ครับ มันจะหนัก
อือฮึ
เนาะรถมันจะหนักนะครับรถมันจะหนักส่วนใหญ่มันจะหนักนะครับมันจะวิ่งหนักเพราะว่าดัมกับกระบะเนี่ยก็เป็นตันแล้วก็หลายหลายหลายร้อยโลแล้วนะครับแล้วไหนจะไปใส่ของอีกนะครับและรถสี่ล้อ มันก็ ถ้าในมุมของผมนะครับวิ่งหนักขนาดนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับในแง่บรรทุกนะครับเพราะหลายๆอย่างยางก็อาจจะเกิด
ค่ะ
แตกบ่อย ถ้าแตกแล้วมันอาจจะลงเลยก็ได้เพราะรถมันหนักมากนะครับหรือเวลายกดัมเนี่ย
ค่ะ
ฐานมันอาจจะไม่หนักพอเวลายกแล้วสมมติเป็นยกทรายยกดิน
ค่ะ
ที่มันติดอยู่บนกระบะแล้วดัมมันยกขึ้นไปเนี่ย
อ่าฮะ
ที่เขาเรียกกันว่ารถล้มอะครับ
อ่าฮะ
รถที่มันล้มอะครับที่เป็นดัมส่วนใหญ่ดัมเนี่ย90 70 80 60% ล้มบ่อย
ค่ะ
หลายๆคันล้มเพราะว่า หนึ่งด้วยการยกของขึ้นไปแล้วของไม่ไหลออก
อือฮึ
คือถ้าของไหลออกมันจบนะครับแต่ถ้าของไม่ไหลออกหมายความว่าถ้าดินมันเกาะอยู่บนกระบะแล้วดัมมันขึ้นไปอยู่ท่านี้นะครับ ถ้ารถมันเอียงนิดนึงคือล้มเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักมันถ่วงอยู่ข้างบนล้มทันทีนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยนิยม
อือฮึ
เพราะว่าเนื่องด้วยเหตุผลที่ผมเล่าไปคร่าวๆประมาณนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ ข้อ2ที่ว่าผิดกฎหมายไหม ผิดกฎหมายไหมเนี่ยไม่ผิดนะครับตอบแบบนี้เลยว่าไม่ผิดนะครับถ้าตอบแบบง่ายๆเลยก็คือไม่ผิดแต่ว่าถ้าลงในดีเทลนิดนึงนะครับ4ล้อเนี่ย คนที่ใช้4ล้อ 95% จะใช้เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลาถูกไหมน้องแหม่ม่
ใช
คราวนี้ ในกฎหมายณวันนี้เลยนะครับ เอาที่เราแล้วกันเนาะที่อื่นเขาอาจจะจดได้แต่ผมว่าไม่น่านะครับไม่น่าผมไม่น่าจะเป็น
ค่ะ
ผมไม่น่าจะ ประสิทธิภาพน้อยขนาดนั้นนะครับ
อ่าฮะ
คือกฎหมายวันนี้เลยนะน้องแหม่ม
ค่ะ
4ล้อดำเนี่ย จดไม่ได้เนาะ
ใช่
จดได้แต่ต้องเป็นป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่คือป้ายที่ติดเวลาถูกต้องไหม
ใช่
นะครับสำหรับ4ล้อที่เป็นป้ายเล็กเนี่ยนะครับพี่ๆป้ายเล็กที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยนะครับ ในกรณีถ้าไปใส่ดำนะครับแล้วอยากจะจดเป็นกระบะบรรทุกแบบยกได้นะครับมันจะวงเล็บข้างหลังว่าแบบยกได้นะครับนั่นคือหมายถึงว่าเนี่ยคือรถดำนะครับที่จดทะเบียน แต่ถ้าเป็นป้ายเล็กเนี่ย ในวันนี้เลยนะครับ หรือความสามารถที่ผมมี นะครับ ไม่สามารถจดได้นะครับ จดได้เป็นกระบะบรรทุกได้
Okay.
นะครับ แต่ถ้าถามว่าผิดกฎหมายไหมมันไม่ได้ผิดกฎหมายครับมันผิดทางพรบขนส่งนิดหน่อยนะครับแต่คือผมว่า 95% เกือบ 100% ที่วิ่งกันอยู่ณวันนี้นะครับ ที่เป็นกระบะดัม4ล้อป้ายเล็ก ไม่ติดเวลาเนี่ยแล้วก็เป็นดัมด้วยเนี่ยที่วิ่งกันเลยนะครับ ไม่น่าจะติดไม่น่าจะแจ้งดัมไว้หรอกครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระบะบรรทุกกันนะครับ แต่ว่าก็วิ่งกันได้นะครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้อะไรมากเพราะบางท่านก็ไปใช้ในฟาร์มในสวนในไร่ในอะไรวิ่งทางเฉพาะแบบไปกลับ2โล3โลโลนึงอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ถ้าจะจดถูกต้องเลยได้ไหม4ล้อเนี่ยจะทำเป็นกระบะบรรทุกแบบเปิดได้เลยได้ไหมได้นะครับแต่ว่าพี่ๆต้องเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายพรบขนส่งเป็นป้ายดำอ่ะป้ายติดเวลา
อืมใช่
อันนั้นอ่ะจะลงได้เลยเพราะว่าน้ำหนักดำเนี่ยมันเกินแน่นอนนะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ลงได้นะครับโอเคคำถามที่1เคลียร์นะครับผมตอบยาวหน่อยแต่เพื่อจะได้
ค่ะ คำถามนี้ตอบยาวมาก
คือมันต้องลงรายละเอียดนิดนึงนะครับบางทีตอบแบบง่ายๆก็สั้นๆก็ตอบได้นะครับแต่ว่า อาจจะไม่เข้าใจกันนะครับอยากให้กระจ่างและก็อยากให้ทุกท่านรู้ทั้งหมดเลยนะครับมันจะได้ง่ายอ่ะโอเคน้องแมนข้อ1 ผ่านไป
โอเค เดี๋ยวไปคำถามข้อที่สองนะคะถ้าหนูพูดผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ 4 KH 1ใช่ไหมคะ
4HK1
4HK1 นะคะไม่ค่อยได้ยินเครื่องเนี่ยมีกี่แรงคะ
ครับ 4HK1 4HK1 นะครับมันจะเจอได้ในเดี๋ยวนะ
ค่ะ
อีซูเนี่ยใช้รหัสนี้เยอะนะครับแต่ที่ชัดๆเลยนะครับก็น่าจะเป็น190และก็210นะครับ แต่มันจะไปเปลี่ยนกันที่ตัวท้ายนะครับ แต่มันเป็นสี่สูบตีว่า190 210ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ได้เปิด Google นะไม่ได้ดู ไม่แน่ใจว่า175ก็น่าจะมีนะครับ
ค่ะ
ก็ตีว่าถ้าเกิด 4HK เนี่ย190 210ที่ติด FR ครับใกล้เป็นเครื่องตัวนี้นะครับอันนี้
อืม
ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่น่าจะ2ตัวนี้แน่นอน
ค่ะ
2ตัวนี้ใช่แน่แต่ 175กับ150เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ารหัสนี้เปล่าน่าจะเหมือนจะใช่นะ
อือหือ
แต่ว่ามันจะไปเปลี่ยนเป็น TES อะไรตัวท้ายเนี่ยครับนิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะครับ
อือหือ อ๋อ
ประมาณนั้น
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวไปคำถามข้อที่สามนะคะ
เพราะว่าพี่เขาให้คำถามแบบมัน
มันกำกวมอ่ะ
ไม่มันกว้าง
อ๋อมันกว้าง
มันเหมือนรหัสรถมันถ้าเกิดถาม
แต่
4HK1 แล้วก็มี TES ขีดอะไรเงี้ย
อ่า
จะตอบได้เลยว่าเครื่องเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่า 4HK เนี่ยรู้สึก Isuzu จะใช้ในหลายๆรหัสเครื่องนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวท้ายนิดเดียว
ค่ะ อ๋อโอเค
ครับ
แล้วก็อันนี้พี่เขาน่าจะถามเกี่ยวกับว่ารถคันนี้ใช้ใบขับขี่รถบรรทุกใช่ไหม ใช้ใบขับขี่รถบรรทุกใช่ไหม
อันนั้นเราไปดูว่าไม่รู้คันไหนนะครับ <laughs> ไม่รู้คันไหนในคลิปแต่ว่าเอาเป็นว่าตอบให้เลยนะครับเรื่องใบขับขี่เนี่ย
ใช่
ว่า ใบขับขี่ใช้ประเภทไหนเนี่ย
อือฮึ
นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับป้ายขาวตัวหนังสือเขียว
เขียวขาวเขียว
ป้ายขาวตัวหนังสือเขียวที่ติดรถกระบะทั่วๆไปทุกวันนี้ที่เขียนที่วิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ย รู้สึกว่าจะลงในเล่มว่ารอย3หรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะครับ
ใช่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 
เอาง่ายๆว่าแผ่นป้ายขาวตัวหนังสือสีเขียวเนี่ยจังหวัดอะไรแล้วแต่นะครับไม่เกี่ยวกัน ป้ายเนี้ยเป็นใช้ใบขับขี่ของส่วนบุคคล
ทั่วไปเลย
หมายความว่าเป็นประเภทหนึ่งอ่ะผมไม่ได้เอากระเป๋าลงมา
ขับขี่ ใบขับขี่อะไรก็ได้ก็คือใบขับขี่แบบ
ก็บุก
อย่างงี้ป่ะ
ใช่เนี่ยครับดูได้เลยนะครับข้างหลังจะเป็นเนี่ยครับ ที่มีแบบเนี้ย
ใบขับขี่รถเล็กเขาเรียกใบขับขี่รถเล็กทั่วไป
สามารถใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
สามารถใช้ได้เลยแล้วก็ส่วนใบขับขี่ ส่วนที่เป็นป้ายใหญ่หน่อยแล้วก็ตัวพื้นขาว
อ่าฮะ
ตัวหนังสือสีดำนะครับอันนั้นจะใช้
ใบขับขี่พี่เอาไว้นี่ป่ะ
ผมเหมือนจะมีอยู่
เก็บแล้วมั้ง
ผมว่าผมเห็นแวบๆ
นี่นี่นี่ นี่
เนี่ยนะครับ
อย่าโชว์หมดอายุแล้วด้วย
อันนี้นะครับก็ถ้าเป็นป้ายนั้นอาจจะต้องใช้ใบขับขี่นี้
แบบนี้
นะครับใบขับขี่นี้ ตรงนี้จะเขียนว่าผมขอปิดหน่อยแล้วกันเนาะท2นะครับ ในรูปนี่
มันจะแตกต่างกันอยู่นะ
น่าจะเป็นดารามาลืมไว้นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้ดูนะท2นะครับก็ เนี่ยครับจะขับได้ยันถึงรถ10ล้อ
10 ล้อรถพ่วงรถลากได้ป่ะ
นะครับ 10 ล้อลงมาขับได้หมดนะครับ
อ๋อ10 ล้อลงมา
แต่ถ้าเกิดเป็นลากจูงก็จะต้องเป็นท3
ทอสาม
ลากจูงหรือว่ารถพิเศษอะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องเป็นท3 แล้วก็ท4ถ้าจำไม่ผิดเป็นวัตถุไวไฟ
อ่าฮะ ค่ะ
วัตถุเคมีวัตถุอันตรายพวกรถน้ำมันรถขนสารเคมีอะไรพวกนี้น่าจะเป็นท4นะครับ
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ผมมีท2มีท3ด้วยนะครับ
ไม่มีไม่มีมีแค่นี้มีใบเดียว
ไม่ก็เก็บแล้วไงเพราะว่าผมต้องใช้ขับรถพ่วงข้างนะพ่วงข้างที่เป็นมอไซค์อะเวฟอะ
ซาเล้งอะค่ะ
ต้องพ่วง นั่นนะครับเราเรียกรถพ่วงนะครับแถวบ้านผมเรียกรถพ่วง <laughs> ล้อเล่นนะครับ
โอเคแล้วก็คำถามข้อที่สี่นะคะ ถ้าจะออก6ล้อมาเพื่อวิ่งพืชเกษตรที่ติดเวลา ที่ว่าติดเวลานะคะคือช่วงไหนมั่งคะกี่โมงถึงกี่โมง
โอ้โหคำถามข้อนี้นะพี่ๆนะ
ไปถามตำรวจใช่ป่ะ
ต้องถามลุงอย่างเดียวเลยอ่ะต้องถามคำถามเหมือนแบบมันไม่ใช่มันไม่มีคำตอบมันมีคำตอบหมดแหละแต่ว่า คือผมก็ยังงงนะว่า ทำไมเขาไม่ทำให้มันชัดเจนกว่านี้ ผมเคยสงสัยบ่อยครับแล้วผมสงสัยกับตัวเองแล้วผมไม่รู้จะถามใครนะครับ
ค่ะ
มัน มันจะรู้กันเฉพาะกลุ่มจริงๆอ่ะคนที่ขับเขารู้บางทีเนี่ยเส้นเนี้ยติด
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับเลยไปอีกหน่อยเข้าซอยไม่ติด
ค่ะ
บางทีถนนใหญ่ไม่ติดเลี้ยวเข้าซอยไป20 เมตรติด อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยที่งงๆเลยก็เนี่ยตรงถนนบรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
10 ล้อ ไม่ติด
อือฮึ
วันนั้นผมขับ6 ล้อตามตูด10 ล้อลงไปเลย5 โมงเย็น
อือฮึ
ติดผมก็บอกผมวิ่งตามเขามาอ๋อ10 ล้อเส้นนี้ไม่ติดน้อง
อืม
อ้าวแล้วหมายความว่าไงกฎหมายนี่ออกมาเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
อันนี้ฝากไปถึงหน่วยงานเลยก็ดีนะคือผมอยากอ่ะคือเหมือนผมเนี่ยผมไม่ได้ขับทุกวัน
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมไปรับรถผมไปขับเองนะครับพวกรถ6 ล้อ10 ล้อเนี่ยผมซื้อมาแล้วผมขับเองเลยนะ
เพราะว่ามีใบขับขี่คนเดียว
ใช่คือ เราจะสงสัยมากๆเลยเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพเราไม่ได้ขับเส้นนี้ทุกวัน
ค่ะ
เราสงสัยนะครับพี่ว่าสรุปติดไม่ติดวะ
อือฮึ
ไม่มีป้ายแม้สักอันเดียวไปหาข้อมูลใน Google ก็ไม่มีนะครับแต่เวลาที่รู้ว่าติดเนี่ยนะครับเอาเช้าก่อนเลยเช้าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไม่ผิดหรอก6 โมงถึง9 โมง
ใช่
นะครับรอบเช้ารอบเย็นเนี่ยตั้งแต่15ใช่ไหมใช่ไหมน้องแหม่ม
15บ่ายสามอะค่ะ
ใช่ไหมบ่าย 3บ่าย 4 โมงมั้ง 16 ถึง2
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทุ่ม
ใช่
ประมาณนั้นนะครับไม่ผิดหรอกเนี่ยครับข้อมูล ประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีแยกย่อยอีกนะ6 ล้อติดน้อยกว่า1 ชั่วโมงหมายความว่า ถ้าเป็น10 ล้อเนี่ยมันจะติดมากกว่าอีกสมมุติเขาเลิก9 โมง6 ล้อ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเป็น10 ล้อก็จะเลิก10 โมง
ใช่
นะครับแล้วก็2 ทุ่มก็จะเป็น3 ทุ่ม
ค่ะ
สำหรับรถพ่วงนะครับสำหรับรถใหญ่กว่าแต่6 ล้อเนี่ยจะติดแค่16 ถึง 20 นาฬิกา แล้วก็เช้าเนี่ย6 โมงถึงตี 5นี่แหละน่าจะ6 โมงถึง9 โมงถ้าจำไม่ผิด นะครับแต่ข้อมูลเนี้ยไม่ร้อยแต่
ไม่ร้อย
90% ตรงเนี้ยนะครับแต่ว่า ไอ้คำว่าติดเวลาเนี่ยพี่ๆคิดดูนะมันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากเลยนะ ตรงไหนติดก็ไม่ชัวร์แต่ฝั่งพระนครนะเอาว่าในเกาะพระนครที่ข้ามจากฝั่งธนไปพระนครเนี่ยติดหมดนะครับติดทุกเส้นนะครับติดเวลาทุกเส้นนะครับในหัวเมืองชั้นในติดนะครับแต่ว่ารอบนอก
อืม ภูทร
เส้นบรม ติด แต่ถ้าขึ้นทางด่วนมากาญจนาไอ้ขึ้นทางด่วนมาจาก ฝั่งนู้นอ่ะมหาชัยอะไรทางนู้นอ่ะเอ้ยทางสมุทรปราการเนี่ย ถ้าวิ่งทางด่วนมาแล้ววิ่งพระราม2วิ่งลงมาเลยเนี่ยลงเส้นใหญ่มาเนี่ยไม่ติด
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าพี่ๆเผลอแวะเข้าซอยนะติดเลย ตำรวจจับเลยนะตำรวจจับนะครับ เพราะฉะนั้นผม จริงๆอันเนี้ยข้อมูลเนี้ยอยากทำมากเลยนะแต่ไม่รู้ไปหาข้อมูลที่ไหนนะครับ พี่ๆท่านไหนมีความรู้บอกผมทีนะบางทีผมอยากจะจดไว้เลยว่าตรงนี้ติดตรงนี้ไม่ติดตรงนี้ติดเท่านี้ตรงนี้ติดกี่โมง ยิ่งดีนะครับหรือว่า ถ้าหน่วยงานมีมาดูนะติดป้ายไปเลย ติด เวลานี้ถึงเวลานี้ ติดเวลานี้ถึงเวลานี้ไม่งั้นทำเว็บไซต์ก็ได้ขนส่งอ่ะ
ติดแล้วจะได้จับเหรอ
เอา
ก็ไม่ได้จับอะสิ
ไม่คือการที่ทำมาเนี่ยเพื่อจะลดปัญหาจราจรไม่ใช่เหรอหรืออยากจะจับสรุปเอาไงแน่
อยากจะจับอยากจะจับ
นะครับเพราะว่าบางทีมันงงๆนะครับมันสับสนนะครับคือถ้าอย่างพวกผมเนี่ยผมมือใหม่ผมนานๆขับทีว่าง่ายๆผมก็ไม่รู้
ค่ะ
เห็นเขาวิ่งกันผมก็วิ่งไปด้วยอ้าวไอ้คันนู้นบอกไม่ติดอ้าวรถผมติดเฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี้ย
ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีและผมอยากให้แบบหน่วยงานอะเว็บไซต์เยอะแยะผมเห็นนะ ทำเลยครับ
ค่ะ
บอกเขาชัดๆเลยเส้นนี้ติดติดติดเวลานี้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  รถนี้ติดถึงตอนนี้รถนี้ติดถึงตอนนี้ จบ ง่าย
ไม่มีหรอก
ใช่ผมหาแล้วใน Google ผมเคยหาหลายทีแล้วไม่เจอ
ไม่มี
นะครับไปดูก็มีแต่ในเว็บบอร์ดที่เขาคุยกันแล้วพี่ๆรถบรรทุกเนี่ย
เขาคุยกัน
90% อ่ะเขาก็ไม่ได้มีเวลามาเล่นคอมมันก็ไม่ค่อยมีตัวจริงมาตอบนะครับก็มีแต่คนที่แบบรู้บ้างไม่รู้บ้างรู้หน่อยไม่รู้หน่อยก็มานั่งมั่วกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหาข้อมูลที่เป็น reference ไม่เจอ ก็ได้แต่ว่าชัวร์ไหมบางคนบอกถ้าเกิดก่อนเวลาขึ้นทางด่วนไปเลย ถ้าขึ้นก่อนก็ไม่ติดอ่ะวันนั้นผมก็ขึ้นผมขึ้นมาจากนู่นเลยพานทอง ผมขึ้นมาตอน ผมขึ้นมาตอน2 บ่าย 2 โมงผมมาประด่านสุดท้ายพระราม 9เนี่ยผมมา 3:50 ผมอยู่หน้าด่านพระราม 9ผมก็อ่านว่าขึ้นเลยไม่ติด ผมขึ้นไปเลยขึ้นไปยังไม่ได้5 โลเลย ตำรวจเรียกจอดเสียตังค์นะครับผมก็งงว่าเอาพี่สรุปติดไม่ติดมันเลยเวลาแล้วอ้าวเขาบอกว่าถ้าขึ้นแล้วก็แล้วกัน
ถ้าเลยตามกฎตำรวจจะให้เราจอดข้างทางพี่ต้องจอดข้างทาง
ไอเรื่องติดไม่เท่าไหร่นะพี่ๆต้องอยู่เป็นเพื่อนเขาอ่ะ
ใช่ต้องอยู่ตรงนั้น
ก็นั่งกันอยู่งั้น
อยู่จนมันหมดเวลา
ถ้าเกิดคุยง่ายเขาก็บอกเอ็งไปเถอะข้าก็ขี้เกียจรอแล้วไปนะครับแต่ <laughs> บางคนเขาเควกเขาก็ให้อยู่อย่างนั้นผมเคยนั่งอยู่กัน2 ชั่วโมงไม่ทำอะไรเลยรถติดเวลานั่งอยู่กันนะแล้วก็ไม่รู้ว่าให้ผมติดแล้วเขาช่วยปัญหาจราจรแล้วผมจอดแล้วแม่งติดหนักกว่าเดิมอีกกว่านั้น นะครับ <laughs> อันนี้เป็นคำถามที่ดีแล้วก็ขอตอบแบบนี้นะครับอันนี้ตอบแบบรู้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่รู้ไม่เยอะจริงๆนะครับต้องขออภัยพี่ที่ถามมาด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าพี่ๆที่ดูผมอยู่เนี่ยมีความรู้เยอะกว่าผมแน่นอน
ค่ะ
ก็ถ้าจะเป็น พระคุณก็มาคอมเมนต์บอกหน่อย
ค่ะ
ผมอยากมีข้อมูลจากพี่ๆที่เป็นตัวจริงอ่ะผมเชื่อว่าพี่ๆที่เป็นตัวจริงดู YouTube ผมเยอะอ่ะ มีคนดูแน่นอนอะนะครับรบกวนพี่ๆมาบอกก็ดีนะมันเป็นข้อมูล เยอะเลยนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเลยไอ้เรื่องเนี้ย คือผมมั่นใจว่ามีคนที่เปิดหาในอินเทอร์เน็ตเยอะอะ
ค่ะ
แม่งสรุปกูติดไม่ติดวะ ผมเป็นแล้วผมเป็นหลายที่ด้วยแล้วมันไม่มีข้อมูลถ้าพี่ๆคนไหนบอกผมแม่นๆนะหรือว่าเจ้าหน้าที่ขนส่งหรืออะไรนะตำรวจที่ดูนะเขา มีอยู่แล้วช่องเราเนี่ยดีไม่ดีดูจะลุงอะ แต่ลุงไม่น่าดูถ้าลุงดูน่าจะปิดไปแล้ว
ลุงข้างบ้านเฉยๆลุง
<laughs> ถ้าลุงดูช่องผมน่าจะปิวไปแล้วเพราะแซวลุงไปหลายรอบ <laughs> นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับใครมีข้อมูลไอ้เรื่องติดเวลาไม่ติดเวลารบกวนหน่อยผมอยากรู้ครับผมไม่ค่อยรู้ครับแต่ถ้าพี่ๆคนไหนทราบก็ผมขอเป็นข้อมูลแบบถ้าพี่ๆมีเวลาพิมพ์ก็พิมพ์มาเป็น
ค่ะ มาแชร์กันได้ค่ะมาแชร์กันได้
reference เลยนะครับหรือว่าตอบในไลน์ผมได้เลยนะผมรบกวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทิ้งมาในไลน์ได้เลยผมจะให้เครดิตพี่ด้วยนะแล้วผมจะลงทำเป็นคลิปใน YouTube เพื่อให้พี่ๆหลายๆท่านในคือมันอยู่ไปได้อีกนานนะไอ้ YouTube เนี่ยมันอยู่เป็น10 10 20 ปีเลยนะ คือถ้ามันยังไม่เปลี่ยนกฎอ่ะเพราะผมว่าไม่เปลี่ยนแล้ว <laughs> กฎหมายเมืองไทยน่าจะใช้กันยาวครับแต่ฉบับหนึ่งก็จะได้ให้เขารู้กันเลยว่าเนี่ยมันติดตอนนี้มีคนมาหาก็ได้ประโยชน์กันนะครับ
อือฮึ
เนาะ
ค่ะ
ก็4ข้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นคำถามที่พี่ๆถามเข้ามาในคอมเมนต์ผมที่หาเจอบ้างไม่เจอบ้างก็เอามาตอบให้นะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็ สำหรับ เต็นท์เนี่ยก็ยังมีการซื้อขายตลอดนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาซื้อไปเดือนนี้หลายคันแต่เราจะลงรวมๆทีเดียวนะครับก็รับซื้อรถนะครับ4 ล้อ
รับ
NLR NKR นะครับ4ล้อเนี่ยประกอบห้างรับหมด
ค่ะ
นะครับ ส่วน6ล้อ ประกอบก็รับบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นรถห้างเนาะที่เล่น NKR NMR
ค่ะ อ่า
NPR แล้วก็ FC 9J พวกนี้เล่นนะครับฮีโน่ นะครับลองดู
ค่ะ
นะครับแต่ทางเราเลยเนี่ยเราซื้อ4ล้อเป็นหลัก
ค่ะ
แต่6ล้อเราก็เริ่มซื้อนะครับเพราะว่าลูกค้าก็หามาเยอะ
ลูกค้าถามหา
เราก็ซื้อมาขายไปเยอะเหมือนกันนะครับช่วงนี้6ล้อก็พอมีหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดจะขายรถยังไงโทรหากันนิดนึงเนาะพี่ๆนะ โทรมาเสียเงินไม่เยอะหรอกส่งไลน์มาก็ได้ฟรี นะครับเผื่อผมให้ราคาได้มากกว่าก็ขายผม
ค่ะ
ส่วนผมราคาน้อยกว่าก็ขายคนอื่นครับไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสกันนะครับตรงนี้มันของซื้อของขายนะครับตรงไหนได้ประโยชน์กับตัวเองสูงที่สุดขายตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดชอบผมก็ ขายผมก็ได้ผมยินดีซื้อผมซื้อไม่งองแงด้วยนะครับผมซื้อสบายใจปิดไฟแนนซ์อยู่ปิดให้เลยนะครับรถอยู่ไหนก็ไปดูให้นะครับไม่ต้องวิ่งมาไม่ต้องมีการเสียเวลาเพราะหลายคนลูกค้าหลายท่านถามเยอะเหมือนกันว่าการที่ผมจะไปดูรถเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่ค่ะ
คือผมไปดูฟรีนะครับไม่จบก็ขอบคุณครับพี่ผมกลับนะครับถ้าราคามันไม่ได้หรือเรื่องอะไรเงี้ยแต่ถ้า มันจบได้ก็จ่ายเงินเลย
ค่ะ
เนาะพี่ๆเนาะการค้าขายก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆที่มีรถจะขายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยๆผมสู้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด
กด Subscribe
Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับหรือว่าภาษาไทยก็ติดตามช่องไว้นะครับเพราะว่า
ติดตาม
จะได้มีกำลังใจทำเนาะไอ้แบบเนี้ยคลิปเนี้ยไม่ได้ตังค์นะครับแต่มันก็เป็นความรู้ที่ผมสามารถจะวนกลับไปดูตัวเองได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครอยากรู้อะไร คอมเมนต์มา
คอมเมนต์ทิ้งมาได้เลยค่ะ
คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะหามาตอบแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์แค่พี่ มันเป็นประโยชน์พี่ก่อนเลยแล้วก็ผมแล้วก็อีกหลายๆท่านที่เข้ามาดูมาอะไรเขาอยากรู้แต่ไม่รู้จะถามใคร นะครับบางคำถามไม่มีคำตอบถามใครก็ไม่ได้นะครับ
อือฮึ
ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองไปถามตำรวจหน้าป้อมเลย พี่ครับรถติดเวลาเมื่อไหร่ 90% ในโรงพักไม่รู้หรอกแต่เวลาจับรู้นะ นะครับผมทำให้ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ